โอเคขอสวัสดีทุกๆคนครับ วันนี้คุณก็กลับไปอยู่กับรายการ Back Engine Gamer ครับ วันนี้คุณก็อยู่กับเกม Payday The Heist นะครับ ก็ขออภัยที่ห่างหายไปนานครับ เพราะว่า <laughs> ตัวอัดวิดีโอตัวเก่าของผมมีปัญหาก็คือติดไวรัสนะครับ ก็เลยต้องหา <laughs> ใช้เวลาประมาณสี่ถึงห้าเดือนถึงจะหาตัวอัดตัวใหม่มานะครับ ซึ่งนานมากกว่าจะหาเจอ สุดท้ายก็หามาได้ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งจะบอกคือผมอาจจะอาจจะอาจจะหยุด cast Dead by Daylight เลยก็ได้นะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่น Dead by Daylight แล้ว เพราะว่าหลังจากที่ผมไม่ได้เล่นเล่น Dead by Daylight มา ผมก็ไปเล่นเปลี่ยนแนวเล่นหลายแนวเลยครับ ก็วันนี้ผมจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Payday The Heist นะครับ ซึ่งเป็นแนว First Person Shooting แบบโจรกรรมธนาคารอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยแหละครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับหลังจากกด Single Player ปุ๊บ เราจะมีมันจะมีด่านให้เลือกประมาณ เก้า ด่านนะครับ ซึ่งก็มีด่านดังนี้ First World Bank Here Street Panic Room Green Beach Diamond Heist Slaughter House Shuttle Cliff Undercover แล้วก็ No Mercy นะครับ ซึ่งไอ้ไอ้สามด่านเนี้ยจะเป็นสองด่านนี้คือต้องซื้อ ดี แอล ซี Wolf ก่อนนะครับถึงจะเล่นได้ ส่วนด่านนี้ก็เดี๋ยวอธิบายทีหลังว่ามันมามาจากไหนนะครับ เดี๋ยวผมค่อยอธิบายให้ ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นด่านนี้นะครับ First World Bank ธนาคารธนาคารแห่งแรกที่ใหญ่ที่สุดในโลก โอเค ความยากผมขอเป็น easy นะ เพราะว่าผมเล่นสนุก ผมไม่ได้เล่นจริงจัง ส่วนมาต่อไปมาที่ choosing character ซึ่งเป็นช่องเลือกตัวละครนะครับ ตัวละครในเกมจะมีเลือกให้เล่น สี่ ตัวนะครับ ตามนี้เลยก็จะมี Dallas Hoxton Wolf แล้วก็เชนะครับ ซึ่งสำหรับผมนะ เออ ถ้าสำหรับด่าน First World Bank ผมจะผมจะเล่นเล่นเล่น เล่นตัวเล่นเชนนะครับ ผมจะเล่นเชนก่อน เพราะว่าเดี๋ยวด่านหลังๆด่านต่อด่านต่อด่านอีกแปดด่านเนี่ยผมก็จะเล่นสลับตัวละครสลับสลับกันไปนะครับ โอเค อันนี้เลือกหน้ากาก เราจะมีหน้ากากเลือกหลายแบบนะว่าเราชอบใส่หน้ากากอะไรบ้าง ก็จะมีหน้ากากบรรดานี้นะครับ ส่วนหน้ากากอีกอันนี้ต้องต้องซื้อเกม Left โฟร์ Dead หนึ่งกับหนึ่งหรือสองก่อนถึงจะได้นะครับ ส่วนผมจะใส่หน้ากากอันนี้ไปเล่น โอเค อันนี้ไป โอเค เริ่มได้ ก็สำหรับเกมนี้ครับ ก็เป็นแนวแบบปล้นแบงค์ธนาคารอย่างเงี้ย หลักหลักการปล้นก็จะมีหลายหลายรูปแบบไปด้วยนะครับ โอเค เลือกอาวุธ อาวุธก็เอา อาวุธนี่จะได้ต่อเมื่อถ้าค่า อาร์ อี พี หรือเป็น Reputati Reputati เป็นค่าเลเวลในเกมนะครับ ถ้ายิ่งสูงก็ยิ่งได้ปืนเยอะขึ้นเรื่อยๆ โอเคอุปกรณ์เอานี่ป้อมปืนป้อมมันมีหลายแบบอุปกรณ์ผมเอาป้อมปืนไปแล้วกัน ปืน จี แอล สี่สิบ Grenade Launcher Beaner Hot Q โอเคไปเลยเลย โอเคทุกคนฟังนะข่าวดีหรือข่าวร้าย เราไปหาคนที่นายช่วย เขาซ่อนเชื้อเพลิงแล้วก็สว่านไว้ห้อง server room แต่เขาโดนไล่ออก ผู้จัดการแบงค์เขามีคีย์การ์ดที่จะเข้าไปภายในนั้น เข้าไปได้เลย เวลาบ่ายสองสิบห้าใน downtown First World Bank โอเค เราเข้ามาอยู่ในแบงค์แล้วนะครับ นี่ First World Bank ที่เราจะมาเที่ยวนะ First World Bank ซึ่งผมไม่ได้มาคนเดียวครับ ผมก็มี เอ ไอ มา มาด้วยสามคนเขาก็มีคนดังนี้ พี่ดารัสคนนี้นี่คนนี้เลยสูงหล่อๆแล้วก็พี่วูฟหนวดเข่ายาวๆ แล้วก็ฮอกสตันพูดมาฮอกสตันที่บอกเลยว่าหน้าหล่อมากหล่ออย่างนี้เลย โอเค เขาบอกว่าให้เราเข้าไปในแบงค์ โอเคเข้ามาในแบงค์นะ ครับ
Okay, we got the vault to the left, and the server room upstairs to the right.
โอเค ไปหาผู้จัดการแบงค์กด F นี่จะเป็นกดกดปุ่มเป็นปุ่มเริ่มเกมเลยนะครับ ปุ่มเป็นปุ่มที่เรียกว่าเป็นปุ่ม
I'm in the cafeteria. Not many people here.
ปุ่มเริ่มเริ่มเกมก็คือเราจะเราจะใส่หน้ากากที่เราเห็น ตรง
So, Roger, we need to look good in front of the shareholders.
ล่าง ซ้ายนะครับ เดี๋ยวผมไป
Net income is down thirty percent, you know. Well, to
One minute.
เอ้าอะไรวะ
start off, just don't
เอาช่างมาเถอะลูก
Fucking ground, people!
หาผู้จัดการแบงค์ เอ้ยไม่รู้เกิดอะไรขึ้นผมฆ่าหมดเลยเดียวเดี๋ยวหาผู้จัดการแบงค์ลูกผมผมเดินมาผมเดินมาผิดโทนโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรภารกิจครับ
Follow me! We're on the clock, people! One minute!
โอเคทำลายทิ้งผู้จัดการแบงค์ผู้จัดการแบงค์ผู้จัดการแบงค์เราเล่นเราเด็กคนอื่นอยู่ตายไปตายไป
Where's that fucking bank manager?
การแบงค์ผู้จัดการแบงค์อยู่นี่ไงผู้จัดการแบงค์ลงไป
On the ground!
ลงไปนอนโอเคมัดมือมานะครับเราจะเอาคีย์การ์ดจากมันโอเคพอมัดมือเสร็จ ได้คีย์การ์ดแล้ว
Okay, we got the key card. Let's get the drill and the thermite.
โอเคเรียกคน
Dallas, come with me. I'm coming.
โอเคผมต้องไปห้อง server room นะครับอยู่ที่ชั้นสองไปห้องเซิร์ฟเวอร์ห้องเซิร์ฟเวอร์ห้องเซิร์ฟเวอร์วิ่ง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 ทำลายกล้องก็มันก็ช่วยช่วยได้อยู่นะเดี๋ยวบอกให้ว่ามันช่วยอะไรเดี๋ยวแป๊บนึงไปเอาสว่านแล้วก็เชื้อเพลิงอยู่ที่เครื่อง copy machine โอเคเปิดมา ได้
Got the drill and one can of thermite.
โอเคได้เชื้อเพลิงกับสว่านมานะครับ
Yo, Dallas, come with me. Gotcha.
นี่วิ่ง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 ทำลายกล้องอย่างนี้
Down on the ground.
ทำลายกล้องมันจะบอกว่ามันจะลดลดข่าวข่าวกรองของตำรวจได้นะครับ ก็คือตำรวจจะรู้ข่าวกรองเราน้อยลง ถ้าเราทำลายกล้อง ยิ่งทำลายเยอะตำรวจยิ่งรู้ข่าวกรองเราน้อยลง
Drill up and running.
ซึ่งก็หมายความว่า โอกาส
Hey, Dallas, come with me. Okay.
Now keep an eye on the drill. It'll surely jam every once in a while.
Drop. Hey, Dallas, come with me.
มีคนบอกว่าเคยมี Easter egg อัน หนึ่ง
Dallas, come with me. Hey, Dallas, follow me.
ที่ แบบดา
Gotcha.
ดารัสเคยมายืนอยู่ตรงนี้แล้วมันบอกว่ามีคนน่าสนใจ
Down on the Rescue team has been sent in to set the civilians free.
มีคน
Get down!
Okay, guys, let's get rid of the security footage. I'm activating the network backdoor. Hold on.
โอเคโอ้ยโดนยิงโดนยิงเดี๋ยวหาที่หลบก่อนนะครับ
Stay low.
ลงไป
Get down on the ground.
ลงไป
Stay down.
ลงไปหมดลงไป หมด
Yo, Wolf, follow along.
เดี๋ยวกล้องอันนี้แล้วก็อันนี้
Down on the ground.
โอเคเรียบร้อย First World Bank ถือว่าเป็นด่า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 นแรกสุดของในของเกม Payday เลยครับ
Marked out for you. Use it to erase the security
โอเคเขาบอกว่าให้เราไปจากไปไปลบลบวิดีโอที่โดนถ่ายโดนถ่ายจากกล้อง
Ten seconds now.
พอดีแล้วเราก็รีบไปเลยครับ เร็ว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 
They're sending in special units. Be on the lookout.
เร็วเร็วเร็วลบลบลบมาแล้ว assault เกิดขึ้นแล้วครับ assault จะเกิดขึ้นหลังจากเกิด assault แล้วกองทัพพวกศัตรูจะมากันเยอะมากเลยนะครับก็จะเป็นพวกพวกหน่วยสวาทพวกพวกตำรวจพวก เอฟ บี ไอ นะจะมากันเยอะมากเลย
Keep away from the window.
บางครั้งจะมี sniper มาด้วยซึ่ง sniper เป็นตัวที่เรียกว่าอันตรายมากเลยครับ
The evidence is history.
โอเคลบหลักลบลบวิดีโอเรียบร้อยคนก็ไม่รู้หลักฐานแล้ว ภารกิจต่อไปคือเฝ้าสว่านให้สว่านนี้จะเจาะเราวางไปเพื่อไว้ประตูด้านในเปิดซึ่งประตูด้านในจะเป็นจะมีเงินอยู่ตรงนั้นเพียบเลยจุดที่เราจะไปจุดต่อไปนะคนมาแล้ว
Down on the ground. Yo, Dallas, come with me.
Special units, beware!
ลงไปนอนลงไป
Down on the ground.
นอนลงไป
Get down.
นอนลงไป
Stay down. Stay still.
ตามมันมองก่อนถ้าผมเผลอยิงตัวประกันผมซวยเลย
All right.
โอ้ยระเบิดควัน
Pick them off one by
เออลืมบอกเลยกระสุนปืนที่ที่ยิงไปเนี่ยเราสามารถเก็บได้จากศพของศัตรูได้นะครับเพราะศพของศัตรูมันจะทิ้งกระสุนไว้แบบเนี้ย
The cafeteria's hot.
พอเราวิ่งไปเก็บปุ๊บกระสุนก็จะเพิ่มติดตัวทันทีเลยซึ่งก็จะประหยัดประหยัดเรื่องเรื่องการวิ่งไปได้ มากครับ ไปไป ทำไมลงไปนอนลงนอนลงไปนอนลงไป โอเค
Oh, I can't bloody see shit.
นี่รูปปั้น
Stay the fuck still.
โอ้ยเดี๋ยว
On the ground. On the ground. It's a fucking
สว่านเสียครับซ่อมเลยครับ
On the ground. Get out.
ซ่อมสว่านก่อนโอ้
Like the drill is jammed. Somebody's got it restarted.
เออดีแล้วบุ๊
You guys are taking names. Now, make good use of the seconds
Sniper, sniper.
Salt wave.
เดี๋ยวนะมันตายแล้วล่ะโอเคอ้าวลืมปืน reload ปืนเลยโอเคเรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว ต่อมาเราก็รอสว่านให้เสร็จนะครับ เพื่อเราจะได้ไปไปไปจุดต่อไปต่อ รอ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 
Chopper!
อุ้ย มาเดี๋ยวเราใช้ปืนนี้ละ ปืนเอา เออตกมาตายกันหมดเลย มาอีกไหม ลงมาอีกไหม รอดักยิงอยู่
Hey, Wolf, come with me! Coming.
เอออ่าเออเออเออ ตาย sniper sniper อุ้ย sniper sniper ครับ เจอ sniper ต้องหาที่หลบ ไม่หลบก็โดนโดนโดนยิงตายครับ เดี๋ยว reload ปืนก่อน ปืนต้องพร้อม สว่านโอเคสว่าน โอ้ยเดี๋ยวปืนลั่น โอเคสว่านเรียบร้อยไปกันต่อ
Camera.
ต่อมาเขาบอกว่าให้เราไปที่ประตู แล้วก็ไปตรงอะไรวาร์คอริดอน แล้วก็วางเชื้อเพลิง โอเค reload ปืนกัน โอเค reload เรียบร้อย โอเควางเชื้อเพลิงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมต้องวางเพราะว่าถ้าวางแล้ว พื้นจะละลาย ซึ่งจุดที่พื้นละลายเนี่ยจะเป็นจุดจุดที่มีเงินอยู่ในนั้นเยอะมากเลยนะครับ จะมีเงินอยู่ข้างใน ต่อไปผมจะไปเอาไปเอาถังน้ำมันเพิ่มอีกนะครับ เพราะว่ามันมีมีสองอันเขาผู้ว่าผู้ผู้ติดต่อเขาบอกว่า ถ้าเรายิ่งวางมากขึ้น มันก็จะละลายพื้นเร็วขึ้นนะครับ ซึ่งนั่นก็เป็นส่วนดีอยู่ มาละแอสซาเลอร์แล้ว โอ้ยจิบาย taser taser โอ้ย taser taser
Through the left window.
โอเค taser ตายแล้ว เออ ลืมบอกเลย นอกจากจะมีพวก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 สว่างกับตำรวจแล้วมันมีศัตรูประเภท special อีก ซึ่ง ก็มีพวก taser Cloaker Bulldozer แล้วก็ชิลซึ่งตัวที่ผมเจอเมื่อกี้ก็คือ taser ตัว taser นี่คือจะสามารถสามารถช็อตช็อตผู้เล่นได้ทำให้ผู้เล่นแบบ ติดติดช็อตจนแบบยิงมั่ว บางครั้งถ้าช็อตนานๆเราอาจจะนอนเลยก็ได้ Cloaker มันจะเป็นแบบถ้าใครเคยเล่น Splinter Cell จะรู้ว่าเขาเป็นใครครับ ความสามารถของเขาก็คือเขาสามารถเขาจะวิ่งวิ่งมาที่ตัวผู้เล่นอย่างรวดเร็ว แล้วก็จะทำการเตะเตะผู้เล่นจนนอนนอนลงไปกับพื้นเลย แล้วตัวแล้วก็ชิลซึ่งชิลจะเป็นตัวถือโล่นะผมจะไม่บอกอะไร ไม่บอกผมจะไม่บอกอะไรเยอะนะเพราะว่าคุณรู้แล้วว่ามันเป็นยังไง ต่อมาตัวที่โหดที่สุดบอกเลยก็คือบูลโดเซอร์ครับ หรือเรียกว่าพลทหารแน่นชุดความสามารถของเขาโหดมากเลือดก็เยอะ แต่กว่าจะกว่าจะยิงโดนมันก็คือว่ายากมากเพราะว่าต้องยิงที่หัวมันหลายๆนัดมันถึงจะตายแถมการยิงของมันก็โหดมากยิงประมาณ สองสาม นัดเรานอนเลยปกติหน่วยสวัสดิ์ต้องยิงต้องใช้เวลายิงหลายๆนัดถึงจะตาย โอเคเราเชื้อเพลิงวางตรงนี้แล้วโอเควางเพิ่มอีก มันจะได้ละลายเร็วขึ้น โหลดปืน แป๊บ
Thermites in place! Don't back down!
ต่อมาก็เอาตัวรอดครับ
Dallas, follow me! Coming! Hey, Wolf, follow me! Gotcha!
เฮ้ยเฮ้ยสวรรค์สวรรค์สวรรค์ เฮ้ยไอ้ไอ้สวรรค์สวรรค์ติดเกาะ ไปละ อะไรอะนี่นี่ไงตีอยู่นี่ไงสหายได้ โอเค ตรงนี้ก็ได้ละ เซฮายนี่ตบตบหน่อยเซฮายเซฮายเซฮายโอ้ยระเบิดสโมก มาอีกใช่ไหม เฮ้ยเออเออเออ ตาย ตกเหวตาย ตอนตายได้ห้ามาก โอ้ยอะไร เออตายไปอีกหนึ่งคน เฮ้ยเอออ่ะโอ้ยไม่ตายมันไม่ตายมันไม่ตายมันไม่ตาย
We're halfway through!
ไปหมดยัง ผมดักแล้ว ดักรอยิงเดียวแล้วครับ อืมโอ้ยอะไรมา แต่ถ้ามันมาผมก็ยิงให้มันตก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 ลิฟต์อีกเพราะมันเพราะมันจะโผล่โถนเชือกลงมาที่ลิฟต์ได้ พวกนี้พวกนี้มันฉลาดพวกสว่างมันจะฉลาด อ๋อ อ๋อตายเอ้ยมาแล้ว โอเคตกตาย เฮ้ยโอ้โห ตาย ตายไม่ตายตาย เอ้ยตายเอือส่งมาให้ตายชัดๆนี่ เอ้ยตีตีตี ถ้าถ้าเรากดกด E จะเป็นการตีศัตรูระยะประชิดเคยก็คือกด E เป็นแบบนี้อย่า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 งนี้เลย จะสามารถตีศัตรูระยะประชิดได้ส่วนใหญ่จะตีต่อเมื่อถ้ากระสุนเรา จะหมด จะตีกันบ่อยเอ้ย เออตายสไลเดอร์ลงมาตายเลยคนนี้ อ้าววะ เดี๋ยวให้ให้เพื่อนเราจัดการให้พวก A ให้พวก เอ ไอ จัดการตรงนั้นเดี๋ยวเราจะมาดัก ดักดักยิงตรงนี้ มาเลยรอยิงอีกก็ยิงได้นะ รอรอ คือละลายไม่เสร็จครับไปดูก่อนละลายเสร็จยัง มันน่าจะเสร็จแล้วล่ะ มีวิน moonwalk แป๊บ มันน่าจะได้แล้วล่ะ
That was quite impressive. You got Time window now to make good progress, so get cracking.
โอ้มันร้อนมันร้อนครับถ้าเข้าไปใกล้ๆมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยโอ้โอ้ยร้อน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 มันเป็นอย่างเงี้ยโอ้โอ้ยเอาทำไมวะ โอ้ยร้อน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 โอ้ยร้อนมันร้อน มันร้อนถ้าอยู่ใกล้นานๆจะตายครับ เราก็รอ
Just a couple of more seconds.
แล้วก็รอ รอ รอ รอต่อไป รออีก รออีก เหมือนรอ รอให้เธอกลับมาจังเลยอยากให้เธอกลับมามากเลยไม่ <laughs> โอเคอย่าเสียใจครับ เราเราก็รอต่อไปโอเค
The thermite's done.
เรียบร้อยละ
Let's get into the vault.
ปืนละลายเรียบร้อย
Put a money bag on the floor and grab some cash.
ภารกิจต่อไปก็ เวลารวยครับ
Get the bags out, get the money!
เอาเงินใส่ถุงโอเคใส่ใส่ใส่ ช่วงเวลารวยแล้วมาถึงแล้วครับโอเคเก็บเก็บ
Cops are in control of the vault doors. They will open
ผู้ผู้ผู้ติดต่อบอกว่าพวกตำรวจจะมาเปิดประตูวาล์วตรงนั้นแล้วเรา
Holy shit! There's lots of it! Grab it, boys!
แต่เพื่อเราไปอยู่ตรงนู้นหมดพวก เอ ไอ ก็ไปอยู่ตรงนู้นหมดเลย
twenty seconds, fellas.
เราเก็บไม้หมดเก็บไม้หมด
Grab it!
เออตู้ตู้จะเปิดแล้วครับ สิบวิอีกสิบวิแอสซาจะเกิดแล้วนะครับ โค้ชกับพี่หากองทัพจะมาแล้วเร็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 วรวมเงินให้หมดถุงแล้วเร็วเร็วเร็วใกล้หมดถุงแล้วตอนนี้ เหลือไม่กี่ถุง มาแล้วแอสซาเริ่มแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถุงสุดท้ายรอบสุดถุงสุดท้ายแล้ว
Smoke bomb! That's everything!
โอเคหมดถุงละ
Let's fight our way out!
เก็บเก็บเก็บขนมก่อนแป๊บนึงเก็บขนมเก็บเงิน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 กองกองก่อน ป่าเดี๋ยวเวลาลุยเดี๋ยวเวลาลุย late game แล้ว late game ต้องจัดอะไรหนักๆหน่อย เอาเลย อืม โอ้ยชิวชิวชิวไอชิวไอโลไอโลไอนี่ไง นี่ปุ้มบึ้มไปเลย
Time to go!
เป็นไง ชิวไม่ตายชิวไม่ตายปุ้มเรียบร้อย
Eliminate!
โซโล่ตายแล้ว
Your fucking ass up!
อื มไม่ยอมแพ้ก็ตายไปโอ้ย
Come on, faster!
เดี๋ยว reload M reload เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ผมก่อนครับ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า บอกเลยแรงมากยิงไปเมื่อกี้แบบโคตรแรงเลย เฮ้ยบัดดี้เออ อ้าวมันไม่ตายมันไม่ตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตายไม่ไม่ตายใช่ไหม โอเคมันตายแล้ว มาเอาปืนนี้มายิงนะ เออปืนนี้ก็แรงเหมือนกันครับ minigun เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเจโรวิทไมเอ็ม เจ็ดสิบเก้าบึ้มไม่ตายเดี๋ยวเอาไม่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  เดี๋ยวเราใส่กระสุนแล้วก็เร็ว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  อืมเรียบร้อย
Shield down!
ประโยชน์ของปืนระเบิดก็มีดีตรงนี้แหละครับใช้จัดการพวกโซโล่ได้
Through the lobby and up to the server room!
ถ้าไม่มี ปืนก็หาทางอ้อมหลังยิงมัน
Shield history!
ปล่อยยิงฝ่าครับ
Straight ahead!
Yeah, I got a bullet here with your name on it,
โอเคเขาบอกว่าไปที่โคเรดอนออกไปห้องเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ไประเบิดระเบิดระเบิดกำแพงตรงนั้นครับตามที่ครูอาจารย์เขาบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่เลยเดี๋ยวเอา
Upstairs!
ไม่ไม่ไม่รู้จักเวลานอก โอเค ติดตั้ง ซี โฟ ครับระเบิดกำแพง
Let's blow hole this wall and run like motherfuckers!
เร็วๆๆๆติดตั้งติดตั้งติดตั้งเรียบร้อย ตรงนี้ก็เรียบร้อย
Come on, guys. Keep it together.
ตรงนี้ก็ เรียบร้อย Fire in the hole บุ้งโอเค รีบหนีเลยนะครับ ถ้าสังเกตเวลาสังเกตตรงบนขวาครับ นั่นคือเวลาหนีครับ ถ้าเวลา หมดเราก็
We're on the right track!
เราก็ภารกิจล้มเหลวครับ ต้องรีบ หนี
Fuck, there's more of them out there as well! It's a fucking taser!
โอ้ย taser โอ้โห taser สองคน เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บ taser ก่อน
Taser taken care of!
ถ้ามันปล่อยมันรอดมาช็อตเราตายแน่ เอ้ย
Down!
ลงไป ลงไปสิ
Down now! Left! Down the stairs!
โอเค reload ปืนรอแป๊บนึง อ่า เรียบร้อย
Down! Down!
reload เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ด้วย ปืนนี้สำคัญเลย ปึ๊บ โอ เคใส่เข้าไป
We're close now.
ใหม่
Keep going!
โอเค เรียบร้อย ไป
To the right! On the ground!
ไปวิ่ง วิ่งหนี วิ่งหนีครับ วิ่ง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 
Straight on! To the left!
วิ่ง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 
There's our ride!
เย่ทางกลับบ้านเลยตรงนี้ครับวู้ฮู้
Hoorah!
เออหวัดดี
Victory is ours! Shit!
โอเค จบ
Shit! Here I come!
ดีโอเค จบกับ First World Bank เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อืม ได้เงินอยู่เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ก็รายละเอียดการเล่นก็ประมาณนี้ครับสำหรับ First World Bank ของของผมนะครับ ต่อไปเดี๋ยวการ cast รอบเดี๋ยวรอบต่อไปผมจะไปเล่นด่าน Tier สี่ต่อนะครับ ในคลิปหน้า คลิปคลิปคลิปหน้าผมจะมาเล่นด่าน Tier สี่ต่อนะครับ ในความยากเหมือนเดิม แต่ว่าอีกไอไอไอความยากที่เหลือต้องเล่น normal อย่างเดียวนะครับ ซึ่งผมก็จะกลับมาเล่นให้พวกคุณเหมือนกันครับ โอเค First World Bank ตัดเรียบร้อยเย่เดี๋ยวต่อไปจะมาต่อกับด่านนี้ต่อ Tier สี่ด่านนี้ Tier สี่เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกับด่านนี้ต่อนะครับ เออ ลืมบอกเลย เดี๋ยวผมจะทำคลิปหนึ่งที่เรียกว่าเป็นคลิปคลิปเหตุการณ์จากเขาเหตุเป็นคลิปเหตุการณ์หนึ่งที่สร้างจากเค้าโครงเรื่องจริงเนี่ยแหละครับ ซึ่งคลิปนั้นผมจะทำทำทำในเกมนี้แหละครับ ผมจะเอามาแบบอะไรวะจำลองสถานการณ์ระหว่างผมกับเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ต่อรองเรื่องการนั่งรถตู้กับการนั่งรถตู้กับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งแต่ว่ามียังมีเด็กคนหนึ่งมาแย่งที่นั่ง ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็เคยเกิดขึ้นมาจริงแล้วครับ เดี๋ยวผมจะมาทำเหตุการณ์จำลองสถานการณ์ในหนึ่งในเก้าด่านของ Payday The Heist เนี่ยแหละครับ ขอติดตามกันนะครับทุกคน ผมคิดว่ามันน่าจะผมคิดว่าก็สนุกเหมือนกันครับ โอเค ก็ขอจบคลิปของ Payday The Heist เพียงเท่านี้ครับ ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย